โอเคครับผมกราบสวัสดีแฟนๆ ผู้ติดตามช่อง The Yoys Official ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยเรามากันกับอ่าข้อมูลของเครื่องเกมพกพาตัวใหม่นะครับซึ่งเพิ่งเปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆนะครับกับสิ่งที่มีชื่อว่า Steam Deck Oh my god ในที่สุดนะผมไม่คิดเลยว่าเราจะมีชีวิตอยู่จนถึงวันที่เราสามารถเล่นเกม พี ซี Triple A High End บนเครื่องพกพาได้แล้วนะครับโหก่อนหน้านี้เนี่ยมีแต่ Nintendo Switch ใช่ไหม Game Boy Nintendo ล้วนเลยมาครับคราวนี้ Steam Deck มาแล้วนะครับผมอ่ะเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันมีชื่อเครื่องว่า Steam Deck นะครับผมซึ่งเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาตัวล่าสุดที่ทาง Valve นะครับแล้วก็ Steam เขาเปิดตัวออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผ่านช่องทาง ไอ จี เอ็น เมื่อคืนนี้นะครับซึ่งผมก็ไปเอาวิดีโอมาให้ดูนะครับแล้วก็มีข้อมูลคร่าวๆนะครับที่อ่าหามาจากแหล่งข่าวอันหลากหลายนะครับผมก็เริ่มจากผมไม่ลังเลนะ ผมไม่ลังเลที่จะบอกเลยดีก่อนราคา ผมเชื่อว่าคนเปิดมาในอ่าอยากรู้ก่อนเลยราคาแน่นอนนะครับก่อนอื่นเลย Steam Deck เนี่ยมีทั้งหมด สาม ความจุด้วยกันนะครับสามไซส์นะครับก็คือ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับผม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน โดยประมาณนะครับผมอันนี้ตีจากเงินดอลลาร์เป็นเงินไทยเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ
Controlling your games.
ซึ่ง
The Steam Deck will draw immediate comparisons to the Nintendo Switch,
ถ้าถามความเห็นผมที่เล่นเกมพี ซี มาโดยตลอดนะครับผมบอกเลยว่า หก สิบสี่กิกะไบต์สำหรับแฟนๆเกม Steam เนี่ยนะ
but while it might look like a handheld console,
ไม่น่า พอนะเพราะว่า
Valve's device has much more in common with a desktop gaming P C.
อ่าเกม ระดับ Triple A นะครับหรือ เกมฟอร์มใหญ่ที่เราเล่นกันอยู่ทุกวัน
The Steam Deck runs a custom version of SteamOS that gives you a console-like experience on the surface,
นี้อ่าอย่างยกตัวอย่างเช่น พวก Doom Eternal นะครับ พวก Control นะครับ
but under the hood is a full-blown P C.
พวกอ่าอะไร กับ Star Wars Jedi Fallen Order นะครับที่เห็นใน trailer
It's a P C, you don't think. The triggers did feel a little bit squishy for my taste,
เปิดตัว ของ Steam Deck เนี่ยนะครับขั้นต่ำเนี่ยมัน ประมาณ หกสิบ
but it's worth noting that I was using a non-final hardware unit, so it's possible that things might improve there as Valve tweaks the deck before launch.
เจ็ดสิบกิกเข้าไปแล้วนะ หกสิบสี่ กิกเนี่ย นะผมว่า ไม่น่าพอนะดัง นั้นคน ที่จะซื้อเนี่ยผม แนะนำว่า เก็บเงินซื้อตัวกลางไปเลยประมาณ
On the backside are four rear buttons that don't play well with the controller.
สองร้อยห้า สิบหกกิกขึ้นไปนะประมาณ หมื่นเจ็ด พันนะครับน่า จะดีที่สุดเหลือใครเงินเหลือรวยๆเป็นเศรษฐี
The trackpads here are an evolution of the same technology that we've been working on uh, since the Steam Controller days and experimenting with internally.
สุลต่านก็ ห้าร้อยสิบ สองกิกเหลือๆนะ ครับสบายๆนะครับ ผม สำหรับ สเปคนะครับผมวันนี้เนี่ยทาง Steam Deck นะ ครับอ่า
Um, you also have seen some, some of our trackpad work as part of the Index controller, for example.
ทาง Valve เนี่ยเขาออกมาบอ กว่าเขาได้ ร่วมงานกับทาง เอ เอ็มดี นะครับหรือว่าค่าย แดงนะครับในการสร้าง
And they can be used for many different things.
เอ พียู นะครับที่ มีประสิทธิภาพ
We have a, a keyboard that lets you do uh, dual thumb typing.
สูงนะครับ แล้วก็เหมาะกับการเอามาใช้กับเครื่องเล่นเกมพกพานะ
Uh, in-game, you can map them to areas of the screen uh, for mouse cursor to jump there and do uh, one-to-one region uh,
ครับซึ่ง ก็ยังไม่เปิดส เปคเต็มๆนะ ครับก็เดี๋ยวรอดู อีกทีว่าจะ รายละเอียดเครื่องเต็มๆเนี่ยจะเป็น ยังไงนะครับผม
type input. You can uh, create on-screen menus that pop up on top of games
แล้ว ก็นะฮะ การออกแบบตัวจอนะครับ เห็นว่าจะเป็นจอ
and have many customizable uh, macro buttons or keyboard uh, keys.
full size นะครับผม ก็ เจ็ด นิ้วนะครับเจ็ดนิ้วนี่ก็คือ แบบใหญ่มากแบบน่าจะ
Um, and you can just use that for mouse input, where it's really powerful and reliable
ใหญ่ที่สุดที่แบบเราจะ พกพาได้ละเจ็ดนิ้วนี่คือเครื่องใหญ่จริงๆนะ
uh, for people that uh, are comfortable with that sort of input.
แล้วก็มี ปุ่มควบคุมนะแบบ full size เลยแบบ ทุกอย่างนะครับก็
Both the thumbsticks and the trackpads are also capacitive,
คิดซะว่า เล่นจอยเป็นแบบไหน ก็เล่นนี่คือย่อลงมาให้ เหมาะกับเครื่อง
which means they can tell when your finger is on them.
handheld หรือ พกพาที่สุดแล้วนะครับนอกจากนั้นก็ยังจะ
Combined with the internal gyro sensor, it gives you a weirdly precise level of control that,
มีอ่า dock ที่เอาไว้ต่อเข้ากับทีวีนะครับ ซึ่งก็จะเป็นขายแยกต่างหากนะ ครับไม่ได้แถมมา
after a brief adjustment period, is honestly not far off from using a regular mouse.
ด้วยแต่ว่า ผมเชื่อ ว่า ถ้าเกิดจะไป เอาไอ้เครื่องนี้มาต่อ dock เข้าทีวีเนี่ยนะ
Yes, even in first-person shooters like Doom Eternal.
ผมว่าเล่นบน พี ซี ดีกว่านะ เอออันนี้ก็แล้วแต่
Finally, the seven-inch screen is touch-enabled as well,
คนนะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าไอ้ dock เนี่ยแล้วแล้วแต่คนใช้เลย
giving you yet another option,
แต่ ส่วนตัวผมว่าถ้าเกิดจะ เสียเงินซื้อ dock เพิ่มมาเพื่อมา
a welcome feature for anyone who's grown accustomed to using pro-style controllers like the Elite.
ต่อทีวีอ่ะ ผมเล่นบนพี ซี หรือ Gaming Notebook เลย นะครับ มี รองรับ Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ
These, like the rest of the buttons and other inputs, can be fully customized to whatever you like
ต้องมีอยู่แล้วนะครับโหลดเกมแบบ นี้หกสิบเจ็ดสิบกิก
thanks to Steam Input,
มานั่ง ใช้อย่างอื่นที่ไม่
Valve's commitment to making useful custom key bindings available for almost any controller layout.
ไม่ทันไม่ทันกินแน่นอนนะ มีพอร์ตเชื่อม ต่อ ยู เอส บี ซีก็น่าจะเอาไว้
Underneath the thumbsticks are one of the Deck's standout features,
ควบคุม พวกอุปกรณ์เสริมอะไรพวกนี้ได้นะน่าจะเป็นประมาณนั้น
two precision trackpads, which give you access to mouse controls for gaming.
เดี๋ยวรอดูกันต่อไป นะครับผม แล้วก็
People should be locked into a certain directory or a certain set of software that people install.
อ่า Steam Deck นะครับ ก็ยังจะ มีพวกแบบ ปุ่มควบคุมก้าน
If you buy a Steam Deck, it's a P C.
อนาล็อก trackpad นะครับซึ่งออกแบบ
You can install whatever you want on it.
ตำแหน่งมาอย่างเหมาะสม อันนี้เขาเขาลงความ
Attach any peripherals you want to it.
เห็นว่าเขาน่าจะออกแบบมาได้ เหมาะสมที่สุดละ
Maybe a better way to think about it is that it's a small P C with a controller attached to it.
สำหรับการเครื่องพก พานะซึ่งก็ไม่น่า มีปัญหาอะไร ในความเห็นผมคือเป็นยังไงบ้างก็
It differs from P C platforms, uh,
น่าสนใจครับ ทีนี้เนี่ยเรื่องสเปคเนี่ยอ่าเท่าที่ผมเปิดดู
mainly
trailer ในการเปิดตัวเครื่องนี้นะ
because you can just customize the experience and
สิ่งที่ผม ไว้ใจได้อย่างหนึ่งคือเขาเปิดเกม Control แล้วเล่นให้ดู
use all the options at your disposal that are typically associated with P C gaming.
นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าสำหรับ
Uh,
Control เนี่ยมันไม่ใช่เกมเบาๆ
we the fact that
เลยนะมันคือเกมที่กินสเปคในระดับหนึ่งเลยครับ
while that there will be a, a pretty approachable uh, entry point where you can
เป็นเกมที่ เวลาเปิด Ray Tracing แล้วภาพ
see uh, the games that work really well by default,
โคตร สวยนะสวยมากๆนะ แล้วถ้าเกิดมันเล่นบนเครื่องพกพาได้เนี่ยผมว่าเกมอื่นก็
uh, you know, get a, a pretty seamless gaming experience.
ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
If you wanna go one step further and use all of these, uh, options,
ดูจากหลายตัวอย่างเนี่ยเขามี เปิดให้เล่นเกมเขามีเปิด เกมอย่างพวก
uh, you can
อ่า Portal นะครับ
uh, customize your controls, uh, your level of performance, battery life,
ซึ่งมันมีระบบ gyroscope ด้วยเออ ผมเห็นบางไอฉากนี้เขาเล่น Portal เขาโยก เครื่องแล้วตัวละครก็
uh, use System Workshop or even mods that are outside of Steam Workshop.
โยกตาม ก็คนที่เล่นเกมยิงก็น่าจะเล่น ได้สบายๆนะครับ
All these options that are dear to, uh,
มียังมีเกมอย่าง Hades
P C gamers uh, are, are fully supported by the
Hades เนี่ย บอกเลยเกมเนี้ยมันมัน ได้ทุกเครื่องอ่ะมันลงทั้ง
This means you can do pretty much anything on it that you can do at your desk.
Nintendo Switch มันลงทั้ง อ่า คอนโซลมาแล้วนะครับ
Plug in a mouse and keyboard?
แล้วก็เท่าที่เท่าที่ผมดู
Yep.
เนี่ยนะ
Tab out of your games to a browser or video?
คือมันมี ทั้งอ่าการรันเกมแบบอ่าสามสิบสอง
Sure. Load up third-party programs or even other game stores?
บิตเพื่อลดประสิทธิภาพ บางอย่างลงเพื่อให้ เครื่อง
No problem.
รันได้ ลื่นขึ้นเลยประมาณนี้
You could even wipe SteamOS entirely and install a fresh version of Windows if you want.
แต่จากที่ดูแล้วเนี่ย frame rate ก็น่าจะอยู่ที่หกสิบสบายๆ ดังนั้นผม ว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
But I will say the default SteamOS is smooth and efficient at getting you into your games,
คือค่อนข้างมั่นใจว่า Steam เวลาออกแบบอะไรมาเนี่ยนะเขาต้อง
so I would imagine most people won't want or need to go that far.
เผื่อไว้แล้วแหละว่าเกมอ่ะ มันแน่นอนอ่ะ
The point is, you can if you want to.
เออคนต้องซื้อมาเล่นพวกเกมฟอร์ม ใหญ่อยู่แล้วอะไรแบบนี้นะ
Importantly, this also means that all of Steam's features, like cloud saves,
ครับ ดังนั้นไม่น่ามีปัญหา จริงๆผม ไว้ใจตั้งแต่เปิด Control แล้วเล่นให้ดู แล้ว อันเนี้ย
are fully functional.
ชิวๆ
You can start playing a game on your desktop P C,
สบายๆ นะ แน่นอนนะครับผม โอเค
save and quit, then load up and continue playing portably on your Steam Deck with all of your progress, key bindings, and mods fully intact.
รายละเอียดของ Steam Deck เท่าที่ผมรู้มาคร่าวๆตอนนี้ก็คือ ประมาณนี้นะครับผม ซึ่ง อนาคตเขาอาจจะเปิดเผยข้อมูลเพิ่ม ขึ้นนะครับ ส่วนในไทยก็ไม่รู้ว่าจะมีการ
You can also suspend games indefinitely on the Deck itself,
เอาเข้ามาขายหรือเปล่านะครับ
similar to how the Switch works,
หรือถ้าขายจะบวก ราคามากน้อยแค่
though you can't have multiple games suspended at once,
ไหน แล้วก็ไอ้ที่กลัวสุดๆเลยคือมันจะ ขาดตลาดหรือเปล่านะครับ
like with Quick Resume on the Xbox Series X.
เหมือนกับที่ PlayStation ห้า
Valve also told me that they're looking into ways to cloud sync suspended games between desktop and Deck,
แม่ง ขาดตลาดอยู่ตอนนี้ นะฮะ ไม่รู้เลยก็ รอดูกันต่อ ไปนะครับ ก็เขามีกำหนดวางขายธันวาคมเนาะ ก็หวังว่า
meaning you could potentially hop between platforms without needing to save and quit.
จะ ราบรื่นนะครับ หวัง ว่าจะเข้ามาขายในไทยได้อย่างราบรื่น
But that functionality wasn't in place yet during my time with the device.
นะ เพราะ ว่าผมเนี่ยอยากเล่น มาก ผมมีความฝันมานานแล้วว่าอยากจะแบบ
While the Steam Deck is obviously designed for portable gaming,
เอ่อนอนเล่นบนเตียงเล่นเกมบน Steam เลยโดยที่ต้องมา ไม่ไม่ต้องลุกมาเปิดคอม
it's also fully functional as a desktop P C.
จับเมาส์คีย์บอร์ดเล่นอ่ะ เออมันจะมีเกม
Using a U S B C dock, you can connect it to a monitor,
จำพวกแบบนี้ที่แบบนอนเล่นสบายกว่าอะไรแบบนั้นนะฮะ
mouse and keyboard,
โอเคสำหรับวันนี้ ข้อมูลของ
Ethernet, and whatever other peripherals you want.
Steam Deck ที่ผมได้มาวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะ ครับผมก็ขอบคุณคุณผู้
Valve is developing an official docking station, which will be sold separately,
ชมที่รับฟังแล้ว ก็ อ่าดูจนจบด้วยนะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
but a standard U S B C dock will work just as well.
กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน
In desktop mode, Steam Deck honestly just feels like a P C.
ไว้จะได้ไม่พลาด วิดีโอใหม่ๆจาก ผมเวลาที่ผมอัปโหลดนะ ฮะ
The O S is Linux.
โอเค แล้วถ้าเกิดมีเกมใหม่หรือข้อมูลใหม่ที่น่าสนใจมาอีกเดี๋ยวผมจะนำมาแจ้งให้ทราบกันอีกครั้ง โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเก็บเงินซื้อ Steam Deck อยากได้มากๆ โอเค แล้วเจอกันในวิดีโอตัวต่อไปครับผม เย้